คือต้องบอกว่าฤดูกาลนี้เนี่ยหลายๆท่านเนี่ยที่อาจจะต้องบอกว่าลุ้นกันอยู่ตลอดนะครับว่าใครจะได้แชมป์เนี่ยอันเนี้ยนัดสุดท้ายจริงๆแล้ว
ใช่ครับ
ก็มาสี่แชมป์ถ้าหากว่าบุรีรัมย์สามารถคว้าแชมป์นี้ได้นะฮะ
ก็ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของทีมสโมสรบุรีรัมย์นะ
ครับ
ที่สามารถทำได้แล้วก็
อืม
ถ้าทำได้เนี่ยในอนาคตทีมที่จะลอกเลียนแบบนี้ก็ยากมาก
ครับ
ยากจริง
แต่ถ้าลำพูนทำได้ก็จะมีเรื่องของเฮดโค้ช
ๆครับ
กาม่านี่เผลอๆจะเป็นหนึ่งในโค้ชที่ประสบความสำเร็จที่สุดในฟุตบอลไทยเลยนะพ่อ
ทั้งกาม่าแล้วก็ทั้งสโมสรด้วย
ขอดูทางบุรีรัมย์ก่อนแล้วกันนะครับพ่อฮะตอนนี้เนี่ยทุกถ้วยทุกรายการนักเตะต่างชาติเนี่ยมันหมุนเวียนกันหมด
คือความลงตัวบุรีรัมย์ค่อนข้างเยอะนะผมว่านะเวลานี้มันความมั่นใจมันสูงมากทีมลงตัวในทุกตำแหน่ง
ครับ แต่ถ้าดูทางฝั่งของเอ่อลำพูนกันหน่อยดีกว่านะพ่อครับ
เป็นไงครับเป็นไงผู้เล่นเป็นไง
ลำพูนเจอบุรีรัมย์ครับจะเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์หรือว่าจะเป็นยักษ์ที่ยิ่งใหญ่สี่แชมป์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้อยู่กับพ่อตุ๊กแตงโมเช่นเคยนะครับพ่อตุ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แหมเจอกันอีกแล้วนะครับ
ครับผม
อันนี้ฤดูกาลใหม่ยังพ่อฮะ
น่าจะไม่ใหม่นะ
ยังไม่ใหม่ใช่ไหมพ่อมันยังไม่จบสักทีครับพ่อ
ยังไม่ใหม่อะแต่ ยังไม่จบอะคราวนี้จบแน่
นัดสุดท้ายครับทุกท่านนะ
เออ
คือต้องบอกว่าฤดูกาลนี้เนี่ยหลายๆท่านเนี่ยที่อาจจะต้องบอกว่าลุ้นกันอยู่ตลอดนะครับว่าใครจะได้แชมป์เนี่ยอันเนี้ยนัดสุดท้ายจริงๆแล้ว
ใช่ครับ
ก็มาสี่แชมป์ถ้าหากว่าบุรีรัมย์สามารถคว้าแชมป์นี้ได้
ก็เป็นการชิงถ้วยลีโว่คัพนะครับของนัดสุดท้ายแล้วก็สองทีมสุดท้าย
ครับ อืม
ก่อนที่จะปิดฤดูกาล
ครับ
แล้วก็ทีมต่างๆก็จะให้นักกีฬาไปพัก
ครับ
รวมทั้งถ้านักกีฬาบางท่านเนี่ยอาจจะต้องไปรับใช้ชาติ
ครับ
นะครับเพราะว่าจะมีการแข่งขันในการคัดเลือกฟุตบอลโลกเอเชียนคัพในตามภูมิภาคต่างๆก็จะเป็นแบบนี้แหละ
อืม ครับ
เมืองไทยก็จะเป็นแบบนี้เช่นกันนะครับ
ครับนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าพูดกันนะฮะก็สำหรับฤดูกาลนี้เนี่ยโอ้โหถ้าหากว่าบุรีรัมย์ทำได้ตามที่เขาคิดเอาไว้ก็คือการคว้าสี่แชมป์เนี่ยยังไม่มีที่ไหนทำได้นะพ่อในไทยนะฮะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของทีมสโมสรบุรีรัมย์นะ
ครับ
ที่สามารถทำได้แล้วก็
อืม
ถ้าทำได้เนี่ยในอนาคตทีมที่จะลอกเลียนแบบนี้ก็ยากมาก
ครับ
ยากจริงๆนะครับ
แต่สถิตินี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าบุรีรัมย์ทำได้ก็ส่วนหนึ่งแต่ถ้าลำพูนทำได้ก็จะมีเรื่องของเฮดโค้ช
ครับ
กาม่านี่เผลอๆจะเป็นหนึ่งในโค้ชที่ประสบความสำเร็จที่สุดในฟุตบอลไทยเลยนะพ่อ
ทั้งกาม่าแล้วก็ทั้งสโมสรด้วย
ครับ
เพราะทางลำพูนก็ถือว่าเป็นการชิงถ้วยใบใหญ่ใบแรกของสโมสรเลย
ครับ
ตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรมาเนี่ย
โอ้โหไม่ง่ายนะพ่อ
ไม่ง่ายแล้ว
ลำพูนนะ
แฟนๆลำพูนก็รอคอยเพราะว่าเป็นถ้าพูดถึงลำพูนจริงๆเป็นทีมเมืองเล็กๆนะ
ครับ
มันไม่ใช่แบบเมืองใหญ่แบบเชียงใหม่
พ่อเคยไปลำพูนบ่อยอยู่ใช่ไหมฮะ
ไปบ่อยครับมันใกล้นิดเดียว
ครับ
นะครับไม่กี่โลมันนะฮะห้าหกสิบโลมันห่างกันนะครับลำพูนก็ลำพูนเป็นเมืองเล็กๆนะฮะแต่ก็ต้องยอมรับว่าเมืองเล็กๆแต่แฟนฟุตบอลก็หนาแน่นพอสมควร
ครับ ครับ อืม
นะฮะทีนี้เนี่ยมันก็รอถ้วยแห่งความหวังกันนี่แหละ
ครับ
นานๆจะเข้าชิงสักครั้งหนึ่งและโดยเฉพาะถ้วยนี้ก็เป็นถ้วยที่ต้องบอกเลยว่ามีประวัติในส่วนของ
ครับ
กาม่าที่เป็นโค้ชไง
อืม
นะฮะเพราะว่าเขาก็เป็นโค้ชทีมบุรีรัมย์มาก่อน
ครับ
นะฮะแล้วเป็นโค้ชทีมลำพูน
ส่งท้ายแล้ว
จะสร้างสถิติแบบไหนยังไงจะอยู่ต่อหรือเปล่าหรือว่าจะเตะจบหรือว่าจะไปที่ไหนอย่างเงี้ยมันก็น่าติดตาม
ครับอ่ะคือถ้าพูดถึงอเล็กซานเดรกาม่าเนี่ยนะพอเทียบโค้ชกันก่อนดีกว่า
นะฮะ
เพราะว่ากาม่าเนี่ยถ้าไล่เลียงดูเนี่ยนะครับเขาเคยเป็นแชมป์ในบ้านเรามา ไม่ว่าจะคุมบุรีรัมย์หรือคุมเชียงรายเนี่ยคือเราเห็นฝีไม้ลายมือกันมาอยู่แล้วนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ทำได้ไปทั้งหมด สิบสอง รายการ
โอ้สุดยอดถือว่าสุดยอด
นะฮะกับบุรีรัมย์เนี่ยทุกแชมป์มากวาดมาหมดแล้วไทยลีก
ครับ
เอฟ เอ คัพถ้วยกอลีกคัพนะครับแม่โขงคลับแล้วก็ทำเชียงรายได้ เอฟ เอ คัพแชมป์ลีกก็ยังเคยทำได้
ครับ
นะครับแล้วมาลำพูนเนี่ยคือเอาตรงถ้ากาม่าทำลำพูนได้แชมป์มันจะต้องถูกจารึกว่าผมมันสุดยอดหรือว่า
ใช่เพราะว่าคือถ้าทำลำพูนได้แชมป์มันมีความท้าทายมากกว่าเป็นบุรีรัมย์
ครับ
บุรีรัมย์ด้วยขนาดของทีม squad ของทีมมันใหญ่ตัวผู้เล่นมีคุณภาพหมด
อืม
แต่ถ้าทำลำพูนได้แชมป์เนี่ยคือลำพูนเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นทีมขนาดย่อมเยา
ครับ
ผู้เล่นก็ไม่ได้มีแบรนด์เนมมากนะ
อืม
ถ้าทำแชมป์เนี่ยก็หมายความว่าโค้ชนั้นมันโค้ชเกินเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาง่ายๆนะฮะความคิดของโค้ชเกิน
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นในส่วนของบุรีรัมย์เนี่ยโค้ชอาจจะ
ครับ
drop ลงมาหน่อย
ตอนนี้เป็นออสมารอส
นะฮะแต่ถ้าเป็นโค้ชบุรีรัมย์ก็จะตอนที่เขาเป็นโค้ชบุรีรัมย์จะ drop มาหน่อยก็คือผู้เล่นมีคุณภาพอยู่แล้ว
อ่า
แต่พอมาเป็นถ้าเป็นโค้ชตอนพอเป็นลำพูนถ้าเป็นแชมป์เนี่ยแล้วชนะบุรีรัมย์ได้นี่พูดถึงนะ
ครับ
มันจะยิ่งใหญ่มากสำหรับตัวเขาเองนะครับ
ครับนะฮะกดดันไม่เหมือนกันลำพูนอาจจะกดดันในสนามแต่อยู่บุรีรัมย์ก็มีทั้งในและนอกสนาม
บุรีรัมย์อยู่ลำพูนผมว่ากาม่าไม่กดดันเลยเลยนะ
ไม่กดดันเลยใช่ไหม
เพราะมันชนะก็ก็ happy แพ้เสมอก็เสมอตัวแค่นั้นเองเพราะว่าในในถ้วยแบบนี้ก็คือบอลเป็นรองนี่มันง่ายนะฮะจะแจ็คคอยคอยฆ่ายักษ์ผมว่าแต่ในส่วนของบุรีรัมย์เดี๋ยวค่อยคุยกันว่ามันกดดันหรือเปล่าแต่ในความน่าพูดตอนนี้ไม่มีกดดันแล้วบุรีรัมย์เลยเวลานั้นมาหมดแล้ว
อืม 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 ครับ
นะครับ
ซึ่งออสมารอสเนี่ยถ้าดูนะโค้ชของบุรีรัมย์บ้างนะครับเขาก็ประสบความสำเร็จพอสมควรกับบุรีรัมย์นะเพราะว่าตั้งแต่เขาเป็นโค้ชมาเนี่ยพ่อฮะ
ครับ
อยู่ที่นี่นานที่สุด
อ๋ออ๋อเหรอ
ก็เพราะว่าถ้าไปไล่เรียงจากเว็บไซต์ Transfer Market เนี่ยนะครับเขาเคยคุม
ครับ
Persepolis ในฐานะ manager นะไม่เอา
อ่า
Assistant ถ้า Assistant เนี่ยมันอยู่เยอะมากเลยพ่อ
มันแน่นอนไปหาประสบการณ์
ใช่มันเยอะมากแต่ว่าถ้าเป็น
เป็นผู้ช่วย
เขาเรียกว่าอะไร head coach จริงๆหรือ manager จริงๆเนี่ยครับอยู่กับบุรีรัมย์มามากกว่าหกสิบนัด ก็คือพอมันอยู่นานสุดผลงานก็จะดีที่สุด
อ๋อ ก็ก็ต้องบอกเลยว่ามันก็เป็นในส่วนของเริ่มปฐมบทอะเพียงแต่ว่าปีปีนี้บุรีรัมย์ทีมเขาค่อนข้างดี
ครับ ครับ
นะครับ
อืมแล้วเขาก็เป็นการสร้างชื่อให้กับตัวเขาเองด้วย
ครับ
นะฮะในการที่จะมาคุมทีมในบ้านเราแต่ว่าไม่รู้ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเออมันจะมีการเปลี่ยนแปลงขนาดไหนนะเพราะว่าทางลำพูนเปลี่ยนแน่แต่ทางบุรีรัมย์ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่ปีอ่ะ
ก็อยู่ที่ท่านประธานอะ
ครับ
มันไม่ได้หมายความว่าทำทีมได้สี่แชมป์แล้วจะอยู่ต่อ
ไม่ไม่มีบรรทัดฐานตายตัว
บุ บุรีรัมย์ไม่มีอะไรแน่นอนฮะ
ครับ
ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ
ครับอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของฟอร์มทีมหรือว่าตัวผู้เล่นกันบ้างดีกว่านะครับแล้วก็สิ่งที่เราเห็นมาทั้งหมดตลอดทั้งซีซั่นนี้เนี่ยคือนัดปิดที่สุดแล้วนะครับขอดูทางบุรีรัมย์ก่อนแล้วกันนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยทุกถ้วยทุกรายการนักเตะต่างชาติเนี่ยมันหมุนเวียนกันหมดซึ่งรายการนี้ไปเช็คดูแล้วนะครับคนที่ลงก็จะมีโบอาเกียมีทาบินัสนะครับมีคริสปิมนะครับมีโกเมียงซอกมีดูเกานะครับเอเทริชอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นนักเตะที่สามารถที่จะลงสนามในถ้วยลีกคัพนะก่อนหน้านี้
ครับ ครับ คือความลงตัวบุรีรัมย์ค่อนข้างเยอะ
ครับ
ผมว่านะเวลานี้มันความมั่นใจมันสูงมากทีมลงตัวในทุกตำแหน่ง
อืม
นะภาษาฟุตบอลนี่มันหยิบจับใครเข้ามามันง่ายอ่ะมันไม่ใช่หมายความว่ามีหมายเลขสิบสอง สิบเอ็ดแล้วไปดูสิบสอง สิบสามรู้จะเอาใคร
ครับ
นะแต่นี่เขามีถึงยี่สิบกว่าคนฉะนั้นการจัดผู้เล่นในระดับยี่สิบกว่าคนที่สามารถจัดลงได้มันก็ไม่ไม่เป็นอะไรที่ไม่ยุ่งยากเพราะแท็กติกมัน
ครับ
มันมันเข้าใจกันหมดแล้วนะครับมองตาก็รู้ใจมองวิธีการต่างๆมารู้ใจมาเล่นมาตั้งหกสิบนัดแล้วหกสิบเอ็ดนัดนัดนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วมันรู้มันรู้กันหมดแล้วนะฮะฉะนั้นในระบบทีมเวิร์กวิธีการต่างๆนี่
อืม
มันมันมันเลยเวลานั้นมาแล้ว
ครับ
เลยเวลาความกดดันเลยเวลาความตื่นเต้น มันมีแต่ความท้าทายว่าเป็น challenge ว่าจะต้องเอาสี่ถ้วยสี่แชมป์สี่แชมป์สร้างประวัติศาสตร์ให้กับสโมสรให้กับตัวเองเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับ
และถ้าพูดถึงเส้นทางแล้วกันพ่อเพราะว่าเรื่องรูปแบบการเล่นเนี่ยมันโอ้โหหกสิบนัดอะผมว่าหลับตาดูนึกออกแล้ว
มันมัน มันลงตัวหมดอะในทุกตำแหน่งนะมันลงตัวจริงๆนะฮะท่าน
แฟนบอลไทยหลับตานึกออกเลยว่าเดี๋ยวบอลบอลไปที่คริสปิมมันจะเล่นยังไงอ่าเดี๋ยวไปที่พิธิวัฒน์จะเป็นยังไงเพราะมันเห็นมาทั้ง
ใช่ มันใช่ใช่ถูกต้องมันมันเห็นนะมาธีราทรจะเป็นแบบไหน
มันเห็นบ่อยมาก ครับ
ทาบินัสโบเกียเป็นไงนะครับ บิโซลี่เป็นยังไงคือมันเห็นแล้วอ่ะมันเห็นคุณภาพนักเตะว่าของของเขาเจ๋งจริงนะมันก็เลยไม่เรื่องพวกนี้มันก็เลยดูแล้วมันมันมันต้องยอมรับว่ามันเป็นต่อมากจริงๆนะครับ
ครับนะฮะแต่บุรีรัมย์เนี่ยเพราะถ้าจะว่าไปถ้วยนี้เขาก็ทำทีมมาดีนะเขาเอาชนะแต่ทีมใหญ่นะพ่อชนะ บี จี สามหนึ่งเนี่ยพ่อ
ครับอ๋อก็เจอหนักเหมือนกัน
ชนะ ใช่เขาเอาเอาชนะทีมใหญ่ๆไม่ได้แบบผ่านทีมเล็กๆมานะชนะแบงคอกพ่อ
โหหนักหนักใหญ่นะ
ครับ นะครับแล้วเขาก็มาเอาชนะหนองบัวจะมีเนี่ยรอบรองที่แบบยิงไปเยอะใช่
ก็คือ อ่าที่ที่เบาหน่อย นะฮะรอบสิบหกรอบรอบแปดก็หนักหน่อย
ครับ
พอมารอบรองก็มาเจอทางหนองบัวก็เบาหน่อยเพราะตกชั้นไปแล้วนะครับ
ครับในทางกลับกันถ้าเราดูทางทีมของลำพูนนะครับลำพูนเอาชนะเมืองตรังยูไนเต็ดมา
ครับ
สามหนึ่ง อาจจะไม่ได้หนักมาก
ครับ
นะฮะแล้วเขาก็เอาชนะท่าเรือมา สองศูนย์
อันนี้ถือว่าหนักนะเจอท่าเรือชนะท่าเรือมาก็ถือว่าผ่านโอเค
ครับหนัก อ่ะแล้วก็มาชนะราชบุรี หนึ่งศูนย์ นะครับ
อันนี้ก็ถือว่าพอหนักพอคูเพราะราชบุรีตอนช่วงเวลานั้นก็ฟอร์มดีแต่อาจจะมีเรื่องของฟ้าฝนเข้ามานิดหน่อย
ครับ ครับก็คือย่างบ้านโย่งเนี่ยตอนนี้ไม่ได้ไปไหนเลย
นะฮะ อ๋อยางมันโยไม่ไปไหน
ย่างอยู่ที่นั่นเลยเพราะออกไปไหนไม่ได้
<laughs> ไปไหนไปฝนตกหนัก
<laughs> ฝนตกหนักนะฮะนั่นแหละครับก็เลยทำให้คู่นี้มาเป็นคู่ชิงแต่ถ้าดูทางฝั่งของเอ่อลำพูนกันหน่อยดีกว่านะพ่อครับ
เป็นไงครับเป็นไงผู้เล่นเป็นไง
คือลำพูนเนี่ยเอ่อต้องบอกว่า ล่าสุดเลยที่จัดตัวผู้เล่นไปเนี่ยนะครับก็จะมีตัวต่างชาติแล้วกันนะอ่ะตัวต่างชาติก่อนก็มีเนเกบ้าที่มาจากท่าเรือนั่นแหละพ่อ
ครับ ฮะ เอาในเกบ้าครับ
เพื่อนน่าจะเป็นเพื่อนพวกทีมชาติบราซิลอย่างเนย์มาร์พวกอะไรอย่างเงี้ยพ่อแต่ว่าตอนนี้มันเลยจุด
อ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อน
peak ของเขามาแล้ว
ก็ก็คุยได้เยอะเวลาเป็นเพื่อนกันคุยได้เยอะ
เป็นคุยเป็นคุยอย่างเดียวนะฮะ
อ่าเป็นคุย เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนก็คุยได้
ฟาบินโยอยู่กองหน้าอย่างเงี้ย
แบบเพื่อนแตงโมเงี้ยก็คุยได้
โอ้ไม่ดีพ่อนะฮะเนเกบ้ามีเก็กโคเน่นจาก
<laughs>
ทางฟิลิปปินส์
ครับ
นะครับมีออสมาน่าจะดีที่สุดละเล่นซีเรียทีมชาติซีเรียไอ้ตัวเนี้ยตัวแบกของเขา
อ่า
คือขาดใครก็ได้ถ้าขาดออสมาก็ถือว่าเหนื่อยแล้ว
อ๋อ
นะครับ
ครับ
แล้วก็ยังมีวิกเตอร์คาโดโซที่ที่กะจะเล่นให้แบบ
อันนี้ ให้ทิ้งทวนนะทิ้งท้ายแล้ว
โอ้ ทิ้งทิ้งท้าย
นะครับเพราะอยู่กับใครไม่ได้ก็มาอยู่กับกาม่าเนี่ยมีคู่มือการใช้
คือเขาเรียกว่าเค้นศักยภาพได้
อ่าเห็นศักยภาพได้ใช่
ส่วนนักเตะไทยของลำพูนที่ต้องฝากความหวังจริงๆเลยก็คืออนันต์ยอดสังวาลพ่อ
เป็นไงใคร เออแต่เขาโชว์ฟอร์มในสโมสรเขาดีนะ
คือเล่นกับสโมสรเล่นคนละเรื่อง
ดีมากดีมากเล่นดีมากเล่นดีมากนะต้องยอมรับ
ครับ แล้วก็มีอัครพงศ์นะฮะอัครพงศ์ทีมชาติ
อ๋อแดนกลางแดนกลางอ่าก็ถือว่าโอเค
แดนกลางเนี่ยแหละสองคนนี้แหละที่เหลือก็จะเป็นตัวต่างชาติเข้ามา support
ครับ อืม
คือพอดูแบบนี้แล้วพ่อว่ามันจะมีพอมีหนทางในการต่อกรกับบุรีรัมย์ให้สนุกไหมฮะ
ฟุตบอลในสไตล์กาม่าเขารู้ตื้นลึกหนาบางของบุรีรัมย์มากมากอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะเราคงไม่สามารถวิเคราะห์วิจารณ์ได้ลึกเท่ากับกาม่าที่เขาอยู่เขาจะอยู่เป็นทีมไม่รู้กี่ปีเขายอมรู้ว่าบุรีรัมย์เล่นแบบไหนสไตล์อย่างไรในการเจอแต่ละทีมฉะนั้น
ครับ รู้ด้วยว่าวันก่อนแข่งเขาคิดอะไรกัน
ใช่รู้หมดอะเพราะว่ากาม่าอยู่กับทีมมานานไง
<laughs> ครับอ่ะ
นะฮะแล้วก็รู้แม้รู้ตั้งแต่ท่านประธานลงมาถึงทีมมาเพียงแต่ว่า นะฮะต้องยอมรับว่าถึงรู้เนี่ยแต่ก็ต่อกรได้ยากเพราะว่าผู้เล่นเขามีคุณภาพ
จะทำได้จริงหรือเปล่า
มันทำว่าทำได้จริงไหมมันก็เป็นเครื่องหมายคำถามทีมสำหรับกาม่าจริงๆว่าจะเอาวิธีไหนไปต่อกรกับทีมที่มันมีคุณภาพเต็มแก้วแบบบุรีรัมย์
คือถ้าถามเพราะว่าอย่างกาม่าเนี่ยรู้แล้วว่าตรงเนี้ยจะมาออกริมเส้นเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วตั้งใจจะปิดอย่างนั้นนะบางทีมันทำไม่ได้ถูกไหมพ่อ
มัน โค้ชสอนได้นะแต่วิธีการเล่นอยู่ที่ผู้เล่น
ครับ
นะฮะสอนได้นะฮะสอนได้ทุกอย่างสอนได้หมดแต่วิธีการเล่นพอไปเจอคุณภาพที่หนึ่งมันเหนือกว่าก็ต้องยอมรับมันมันก็ทำให้
อืม
drop เหมือนกัน
อ่าถ้าพูดถึงเรื่องคุณภาพผมขอพูดตัวผู้เล่นสักอีกหน่อยหนึ่งแล้วกันพ่อฮะ
ครับ
ว่า confirm ว่าคุณภาพจริงนะฮะอย่างบิสโซลี่อ่ะพ่อเล่นปีนี้หกสิบนัดนะครับ
อืม
มีส่วนกับการทำประตูนะพ่อ
อืม
ห้าสิบเอ็ดประตู
โอ้โห
คือหกสิบนัดเนี่ยห้าสิบเอ็ดลูกเนี่ยไม่ส่งก็ยิง
โอ้
แบ่งเป็นยิงสี่สิบสองพ่อ
สุดยอด
<laughs> นี่นึกว่าฮาแลนด์ว่า
โอ้โห
ยิงสี่สิบสองลูก
มันสุดยอดสุดยอดต้องยอมรับว่าเขาเขามีความเฉียบคม
แอด ใช่ assist เก้า
โอ้โห
มันเก่งมากก็
เก่งสุด
แล้วก็มาดูเออถ้าเปรียบเทียบให้ชัดว่ามันเก่งขนาดไหนไอโบอาเกียเนี่ยที่โดนแซวเยอะเนี่ยพ่อยิงแค่สิบสองเองนะพ่อ
ๆฮะ
ไม่ค่อยได้ลงแล้วก็ assist แค่สามคือน้อยมาก
แต่ส่วนร่วมกับเกมถ้าดูเนื้อในส่วนร่วมกับเกมเขาเยอะนะ
อ่ะเขาช่วยไถได้ใช่ไหมพ่อ
มันมันบังมันพลิกมัน turn มันมันคือทำ
มันแข็ง
ทำให้มาเขาเรียกว่าไงฮะทำให้เกิดประโยชน์ต่อทีมได้นะแล้วก็สร้างสถานการณ์ให้คู่ต่อสู้มีปัญหาได้
อ๋อ ก็ถือว่าจำเป็น
มันไม่ใช่จำเป็นมันดีเลย
ดีเลย
เพียงแต่ว่าอาจจะยิงประตูตอบโจทย์ไม่ได้แต่คนอื่นไปตอบโจทย์ได้แทนนะครับ
อ่านะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งที่อยากพูดถึงก็คือลูคัสคิสปิมพ่อ
อ่าคนนี้ไม่ต้องถาม
คือเขาเก่งขนาดที่ว่าห้าสิบนัดเล่นตรงกลางเนี่ยเผลอๆเล่นแบ็กซ้ายด้วย
ได้หมดอ่ะคนนี้
ยิงไปสิบห้าลูกแอสซิสต์แปดพ่อ
มันมันได้หมดคือการสร้างสรรค์เกมเขามันต้องสมองเขาค่อนข้างดี
ครับ
นะวิธีคิดของเขาโอเคการรังสรรค์เกมค่อนข้างดีนะ
ครับ
ก็ดูแล้วทิสปิมจุดบอดเล่นเฉพาะในในไทยลีกหรือว่าใน ฟุตบอลน็อกเอาท์ก็แทบจะน้อยเพราะว่าเหตุผลว่าคุณภาพเหนือกว่า
ครับ
นะครับแต่ไปต่างประเทศก็อีกคนละเรื่องนะแต่ในเล่นในบ้านเราคุณภาพเหนือกว่า
ครับ ครับอ่ะสรุปนะฮะถ้ามาดูทางลำพูนผมแถมให้นิดเดียวพอนะครับมีออสมากับอนันต์รวมกันสิบห้าลูกพอ เจอคิสปิมคนเดียวเออบิโซลี่คนเดียวเนี่ยมันล่อไปสี่สิบสองว่าอันนี้คือตัวเลขไม่ต้องวิเคราะห์นะฮะตัวเลขมาแบบนี้
เออ เออ มันชัดเจน
ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นครับลำพูนเจอบุรีรัมย์ครับจะเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์หรือว่าจะเป็นยักษ์ที่ยิ่งใหญ่สี่แชมป์
ครับ ตู้ตู้ไม่พอ
ต้อง
บุรีรัมย์ตู้ไม่พอ
ต้องสร้างสนามใหม่สร้างตู้
ตู้ไม่พอปีนี้เป็นปีที่บุรีรัมย์ต้องฉลองอย่างยิ่งใหญ่
ครับ
สี่ถ้วยเต็ม
โอ้โห
จัดเป็น festival นะฮะ นะฮะ
อ่ะยังไงก็ยินดีล่วงหน้ากับทั้งสองทีมใครได้ก็แล้วแต่
ก็ใช่ใครได้แต่ผมทายว่าบุรีรัมย์เป็นแชมป์
ครับ
สี่ถ้วยครบองค์ประกอบที่ท่านประธานต้องการ
ครับผมอ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามมาได้โดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้พ่อตุ๊กแตงโมลาไปก่อนสวัสดีครับ